เขมรเอาบ้างค่ะแอบส่งจดหมายเชิญทูตลับหวังใส่ร้ายป้ายสีไทยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมนายปลักสุคนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศ ของกัมพูชาค่ะเชิญเอกอัครราชทูตจากหลายประเทศนะคะมาฟังการชี้แจงเรื่องสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยในปลักเนี่ยคุณผู้ชมที่เป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีการต่างประเทศกัมพูชาได้เรียกพบคณะทูตชี้แจงสถานการณ์นะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเขาโยนความผิดทั้งหมดมาที่ฝ่ายไทยค่ะ โดยจากรายงานข่าวของ Khmer Times นะคะสื่อของกัมพูชา รายงานว่านายปรักสุคนที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เชิญทูตนะจากประเทศต่างๆนะคะเข้าพบกันที่กระทรวงต่างประเทศในกรุงพนมเปญเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 17 มิถุนายนนะคะเพื่ออธิบายและก็ชี้แจงถึงที่มาที่ไปแล้วก็สาเหตุของการเผชิญหน้ากันครั้งล่าสุดระหว่างกัมพูชาแล้วก็ไทยโดยในปลักนะคะเล่าบอกว่าจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันที่ 28 พฤษภาคมโดยเริ่มจากการที่ทหารไทยรุกรานเข้ามาในดินแดนของกัมพูชาที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตก่อนที่ทหารไทยและกัมพูชาจะเปิดฉากยิงปะทะกันโดยในปลักกล่าวหาว่าทหารไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิต1นายจากนั้นความสัมพันธ์ไทยและกัมพูชาและสถานการณ์ที่ชายแดนก็ยกระดับความตึงเครียดค่ะคุณผู้ชมฟังดีๆเลยนะคะเรื่องนี้คือในปลักเนี่ยกล่าวหาต่อว่าไทยเนี่ยเดินหน้าใช้มาตรการต่างๆทั้งข่มขู่ละเมิดกฎหมายด้วยการลดเวลาเปิดปิดจุดผ่านแดนฝ่ายเดียวรวมทั้งขู่ตัดไฟแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตฝั่งกัมพูชาทำให้กัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่รักสงบแล้วก็ไม่ต้องการให้ความขัดแย้งทางการทหารลุกลามไปยังภาคส่วนอื่นๆแต่ก็เหลือทนเหลือเกินกับการข่มขู่คุกคามจากฝ่ายไทยตัดสินใจตอบโต้ด้วยมาตรการต่างๆทั้งการทหารการทูตและหลักกฎหมายรวมไปทั้งปิดจุดผ่านแดนหยุดซื้อสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็หยุดออกอากาศหนังไทยเพื่อปกป้องความเป็นธรรมและศักดิ์ศรีของชาวกัมพูชา นอกจากนี้รัฐบาลกัมพูชาก็ได้ยื่นเรื่องปัญหาพื้นที่ซับซ้อน 4 แห่งรวมทั้งสามเหลี่ยมมรกตปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายขึ้นสู่ศาลโลกแล้วล่าสุดศาลโลกก็ได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน โดยนายปลักยืนยันกับคณะทูตว่ากัมพูชาแค่ต้องการความเป็นธรรมและก็ความชัดเจนเรื่องเส้นแบ่งเขตแดนเพื่อคนรุ่นต่อไปจะได้ไม่มีปัญหาระหว่างกันพร้อมกับอ้อนนะบอกว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ได้ต้องการดินแดนของประเทศอื่นเลยแม้แต่มิลลิเมตรเดียวแต่จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่มิลลิเมตรเดียวเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2568 เวลา 4:30 นตามเวลากรุงพนมเปญนางสาวคิมซัวโสวรรณารีนะคะเธอเป็นเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำเนเธอร์แลนด์เธอพำนักอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมได้ส่งมอบหนังสือจากรองนายกรัฐมนตรีปลักโสคนคนนี้แหละนะคะให้แก่นายฟิลิปโกติเยนะคะเป็นผู้บันทึกศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ เป็นการส่วนตัวโดยแจ้งให้ทราบถึงความตั้งใจของรัฐบาลกัมพูชาที่จะยื่นคำร้องตามขั้นตอนเกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่มอมเบยวัดตาเมือนทมวัดตาเมือนโต๊ดและก็วัดตากะเบนะคะโดยขอให้ศาลฎีกาพิจารณาคดีข้อพิพาทชายแดนดังกล่าวด้วยคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมฟังมาแล้วเนี่ยคือแบบหนังคนละม้วนเลยนะคะจากตอนแรกเนี่ย ที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะไทยเนี่ยเป็นฝ่ายแรกด้วยซ้ำนะคะที่ ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฝั่งกัมพูชายังอึกอักปิดข่าวยังไม่พูดอะไรจนมาออกลูกนี้คุณผู้ชม ใส่ร้ายไทยนะคะเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะคะก็สมแล้วนะคะที่เป็นเขมรแต่ว่าเราก็จะยอมไม่ได้นะคุณผู้ชมกับเรื่องนี้เพราะว่าไทยเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะ